สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการผสมคำกับสระเอา ไอไม้ม้วน สระอำและก็สระไอไม้มาลายกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันเลยค่ะ อ่ามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้เรื่องการผสมคำกับสระเอาสระไอสระอำและก็สระไอกันนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนักเรียนอ่านคำที่ผสมกับสระเอาสระไอสระอำสระไอได้ จุดประสงค์ข้อที่สองนักเรียนเขียนสะกดคำที่ผสมกับสระเอาสระไอสระอำสระไอได้ จุดประสงค์ข้อที่สามนักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนั่นเอง มาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องความหมายของคำจากเรื่องไปเที่ยวเมืองหลวงใช่ไหมคะลูก ลูกยังจำคำว่าอะไรได้บ้างอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ทบทวนบทเรียนนะคะคำที่หนึ่งกิจวัตรคำที่สองทัศนศึกษาคำที่สามนมัสการคำที่สี่บรรจุคำที่ห้าประดิษฐานและก็คำสุดท้ายรถโดยสารนั่นเองยังจำกันได้ไหมคะว่ากิจวัตรคืออ่าสิ่งที่ทำเป็นประจำทัศนศึกษาก็คือนะคะไปศึกษานอกสถานที่นั่นเองนมัสการก็ใช้กับพระใช่ไหมลูกนมัสการก็คือไหว้บรรจุก็คือใส่ลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งประดิษฐานก็คือตั้งไว้ใช้กับพระพุทธรูปรถโดยสารก็คือรถที่บรรทุกผู้โดยสารไปตามเส้นทางที่กำหนดใช่ไหมคะนะคะเก่งมากค่ะนักเรียนไปดูบทเรียนของวันนี้กันเลยนะลูกนะ การผสมคำเริ่มที่การผสมคำกับสระเอานะคะตัวอย่างเช่นนะคะสระเอาก็มีสระเอไว้ข้างหน้าสระอาวางไว้ข้างหลังหลังอะไรลูกหลังพยัญชนะแสดงว่าพยัญชนะอยู่ตำแหน่งตรงกลางนั่นเองหน้าก็คือสระเอตรงกลางก็คือพยัญชนะต้นข้างหลังพยัญชนะต้นก็คือสระอานี่คือรูปของสระเอานะลูกนะไปดูตัวอย่างคำที่หนึ่งกันค่ะอ่าอ่านว่าเรา มาช่วยกัน นะคะเรามาจากการผสมของ อ่าพยัญชนะตัวอะไรลูก รออ่ารอ นะคะรอสระอะไรลูกเอาอ่าเวลาเราออกเสียงออกเสียงว่าเอารอเอาเรานะคะ มาจากการผสมคำนะคะมาจากการผสมก็คือ รอเรือผสมกับสระเอานะคะได้คำว่าเรานั่นเองนะคะต่อไปดูตัวอย่างต่อไปคำว่าเสานะคะอะไรผสมกับอะไรคะ อ่า พยัญชนะต้นก็คือสอเสือผสมกับสระเอา ได้คำว่าเสานั่นเองนะคะ นี่คือคำที่ผสมกับสระเอานั่นเองนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ การผสมคำ การผสมคำกับสระไอไม้ ไม้อะไรลูกไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้ม้วน ตำแหน่งของสระไอไม้ม้วน ที่ขีดนี่คือไว้เติมพยัญชนะต้นใช่ไหมลูก แสดงว่าสระไอไม้ม้วนอยู่ตำแหน่งหน้าพยัญชนะต้นนะคะ ไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ใบใช่ไหมคะ ใบนะคะ มีพยัญชนะต้นคือตัวอะไรลูก บออ่ะเวลาออกเสียงออกเสียงว่าบอ ผสมด้วยสระไอ เวลาออกเสียงก็เหมือนมีอผสมอยู่ด้วยบอไอ ใบนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างคำที่สองนะคะ คำว่าใจอ่ะพยัญชนะต้นตัวอะไรลูกใจ จอนั่นเองนะคะ จอจานก็คือเวลาออกเสียงก็จะออกเสียงว่าจอ มันมีออ่างผสมอยู่ผสมด้วยสระไอนะคะ จอไอใจนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะ มาดูต่อกันเลยนะคะ การผสมคำ การผสมคำกับสระอำอ่ะมาดูสระอำนะคะ รูปสระนะคะ เราจะเขียนพยัญชนะต้นไว้ที่เราขีดใช่ไหมคะ แสดงว่าสระอำก็จะอยู่หลังพยัญชนะต้น และก็จะอยู่บนหรือเหนือพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ รออำรำใช่ไหมลูก พยัญชนะต้นตัวอะไรคะ รอ เวลาออกเสียงมันมีออ่างผสมอยู่ถูกต้องค่ะ ผสมด้วยสระอำ รออำรำเก่งมากลูก ไปดูตัวอย่างคำที่สองกันนะคะ ขออำขำใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นตัวอะไรลูก ขอไข่ ผสมกับสระอำ ได้คำว่าขำนั่นเองนะคะ อ่า เก่งมากลูก ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ การผสมคำกันต่อนะคะ การผสมคำกับสระไอไม้มลายนั่นเองนะคะ ไปดูสระไอไม้มลายนะคะ เขียนไว้ตำแหน่งไหนของพยัญชนะลูก อ่ะ ขีดไว้เขียนพยัญชนะใช่ไหมคะ แสดงว่าสระไอไม้มลายอยู่หน้าพยัญชนะนั่นเอง ไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ไวใช่ไหมคะ วอไอไว พยัญชนะต้นออกเสียงว่า เสียงว่าได้ลูก วอ ผสมด้วยสระไอ วอ บวกผสมกับสระไอ ได้คำว่าไวนั่นเองนะคะ ตัวอย่างคำต่อไปค่ะ ไป ปอไอไปใช่ไหมลูก อ่ะ เวลาออกเสียงก็คือ ปอ อ่ะ ปอผสมกับสระไอ ได้คำว่าไปนั่นเองนะคะ เก่งมากลูก มาถึงนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้นะคะ คำที่หนึ่ง คำว่ากอเอาเกา พยัญชนะก็คือกอกออะไรลูก กอไก่ ผสมกับสระอะไรลูก สระเออยู่ข้างหน้า สระอาอยู่ข้างหลัง พยัญชนะใช่ไหมคะ แสดงว่าสระเอานั่นเอง อ่า สะกดว่ากอเอา ได้คำว่าว่าอะไรลูก คำว่าเกานั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่สอง อ่านว่าใส พยัญชนะต้น พยัญชนะก็คือตัวอะไรลูก สอเสือ ผสมกับสระอะไรคะ สระไอ สะกดว่าสอไอ อ่านว่าใสนั่นเองนะคะ ต่อไปคำต่อไป อ่าคำว่าไวพยัญชนะก็คือวอวออะไรวอแหวนนั่นเองผสมกับสระไอใช่ไหมคะ อ่าสะกดว่าวอไอ ได้คำว่าไวเก่งมากค่ะลูกไปดูคำต่อไปค่ะ คำว่ารำอ่าพยัญชนะก็คือรอผสมด้วยสระอำใช่ไหมลูกสะกดว่ารออำได้คำว่าอ่านว่ารำนั่นเองนะคะ ไปดูคำต่อไปค่ะ ดอ เอาเดาอ่ะสระเอาใช่ไหมคะพยัญชนะต้นตัวอะไรลูกดอเด็กใช่ไหมคะผสมกับสระเอาอ่าสะกดว่าดอเอาอ่านว่าเดานั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆต่อกันเลยนะคะ อ่ามาดูต่อในเรื่องของการสรุปบทเรียนนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้กันไปนะคะสระอำสระไอไม้มาลายสระไอไม้ม้วนสระเอาเป็นสระที่มีเสียงเหมือนมีตัวสะกดดังนั้นคำที่ผสมกับสระ อำไอไม้มาลายไอไม้ม้วนสระเอาจึงไม่มีตัวสะกดนะลูกนะ สระอำ ออกเสียงเหมือนสระอะมีมอม้าเป็นตัวสะกดส่วนสระไอไม้มาลายกับไม้ม้วนออกเสียงเหมือนมีสระอะและก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดส่วนสระเอาเวลาออกเสียงเหมือนนะคะเหมือนสระอะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะเด็กๆไปดูภาระงานของวันนี้กันเลยค่ะ
สำหรับภาระงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะ โดยศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือภาษาไทยหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า และก็ แปดสิบ นะคะ ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่กับ วิชาภาษาไทยในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ